วันนี้นอกจากหัวข้อข่าวที่เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับ ก็ยังมีข่าวเรื่องของภารกิจนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืมค่ะ
ที่จะเดินทางลงมาภาคใต้
ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เดินทางภาคใต้นะคะ
ครับผมโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางไปที่จังหวัดชุมพร โดยพร้อมด้วยหลายๆท่านด้วยกันนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มีใครบ้างนะครับ ไปมาพรุ่งนี้ครับ
ค่ะก็จะมีทางด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านนี้ก็ เป็นคนอำเภอจุฬาภรณ์ด้วยนะคะ
ครับที่นครศรีนะครับ
ค่ะ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคค่ะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่4นะคะและพลโทนิธิจึงเจริญคณะทำงานนายกรัฐมนตรีค่ะ
ใครที่เป็น FC ลุงตู่นะครับก็ไปติดตามได้นะครับ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจท่านได้นะครับ โดยกำหนดการนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 8:30 น.ท่านนายกและคณะนี่จะเดินทางถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช 9:30 น.จะเดินทางไปที่ศาลาประชาคมจังหวัดอำเภอจุฬาภรณ์เวลา 11:05 น.เดินทางไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ 13:30 น.ไปที่วัดยางใหญ่อำเภอท่าศาลาไปดูแนวทางในการพัฒนาการท่องเที่ยวต่อด้วยไปที่วัดไอ้ไข่วัดเจดีย์อำเภอศรีชน อันนี้ไม่ได้ไปหาเลขเด็ดนะครับ ไปลงสำรวจพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยนะครับ ซึ่งหลังจากในช่วงนี้วันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้พี่น้องประชาชนก็ไปรอต้อนรับได้นะครับ
ค่ะ
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะตามที่เราได้แจ้งไปแล้วครับ